ต้องยิ่งขมขื่นมากยิ่งขึ้น หลายครั้งมาแล้วที่คุณอุ่นจิตกับคุณอารีชอบพากันมากลั่นแกล้งเด็กหญิงจันทราบอกให้คนที่เป็นแม่เขารู้บ้างก็ดีเหมือนกัน บางทีทั้งคุณอุ่นจิตกับคุณอารีอาจจะไม่กล้ามาแกล้งเด็กหญิงจันทราอีกก็เป็นได้เมื่อถูกมารดาตักเตือนสาวน้อยวาดคิดอย่างเข้าข้างเด็กหญิงจันทราทั้งที่รู้แน่แก่ใจว่าคุณอิ่มใจนั้นมีความอธรรมมากมายเพียงใดคนของตัวผิดก็ว่าถูกและหากถูกอยู่แล้วก็ยิ่งถูกต้องมากยิ่งขึ้นตกลงจ้ะพี่จะพาจันทราไปฟ้องคุณอิ่มเสียตอนนี้เลยพี่ก็ยังอยากจะรู้อยู่เหมือนกันว่าคุณอิ่มเธอจะมีความยุติธรรมอยู่บ้างไหมสาวน้อยวาดพูดดวงตาและสีหน้ามีแววจริงจังจากนั้นสาวน้อยวาดจึงจูงมือเด็กหญิงจันทราเดินตรงไปยังเรือนไทยหลังใหญ่ของคุณหลวงเรืองวุฒิและคุณอิ่มใจทันทีพอคุณอิ่มใจก้าวออกมาจากห้องนอนแล้วก็แทกตัวลงนั่งพับเพียบบนตั่งไม้สีดาเบื้องหน้าสาวน้อยวาดกับเด็กหญิงจันทราพร้อมกับฟาดผ้าเช็ดหน้าลงกับตักอย่างแรงก่อนตวาดแวดสาวน้อยวาดอย่างขุ่นข้องใจยิ่งมองเห็นหน้าเด็กหญิงจันทราก็ยิ่งให้เจ็บใจซ้ำสาวน้อยวาดที่เริ่มแตกเนื้อสาวก็งดงามจนคุณอิ่มใจต้องเกิดความหวาดระแวงใจขึ้นมาเกรงประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยขึ้นมาเสียอีกแต่ก็ยังเสแสร้งแกล้งทำสีหน้าท่าทางปกติไม่เผยพิรุธว่ากำลังมีอารมณ์หึงหวงเกิดขึ้นมาอีวาดมาหาข้าจนถึงเรือนเยี่ยงนี้มีอันใดกับข้างั้นเหรอ คุณอุ่นกับคุณอารีเจ้าค่ะแกล้งจันทาอีกแล้วเบาสงสารก็เลยพาจันทามาเรียนคุณอิ่มสาวน้อยวาดบอกเสียงอ่อนโยนดวงตาคู่หวานมีแววขอเมตตาแต่การขอเมตตาจากคุณอิ่มใจนั้นเป็นเรื่องที่ยากยิ่งอยู่แล้วเบาไพร่ทั้งเรือนต่างรู้กันดีถึงความอำมหิตใจดำของคุณอิ่มใจจิตใจของเธอจะมีความสงสารเมตตาก็เฉพาะตัวเธอลูกเธอทั้งสามคนและยอดแต่ดูเหมือนว่าความเมตตาที่มีให้ลูกๆยังน้อยกว่าที่จะมีให้ยอดอีวาดเองอย่ามาตอแหลกับข้านะข้าจะไม่มีวันเชื่อเองหรอกว่าลูกทั้งสองคนของข้าจะลดตัวลงไปยุ่งเกี่ยวใดๆกับอีนางหน้าอีนางเด็กหน้าจันครึ่งดวงนั่น พูดจบก็แสยะยิ้มที่มุมปากดวงตาฉายแววเย้ยหยันหยามเหยียบดูแคลนสาวน้อยวาดกัดริมฝีปากแน่นอย่างเจ็บทรวงเลี้ยงดูเยี่ยงนี้เองสักวันหนึ่งเหอะโตขึ้นเป็นสาวได้ไล่ล่าแย่งคนรักใครต่อใครให้วุ่นกันละ และจะไม่มีความผิดใดๆอีกด้วยเพราะคุณอิ่มใจคอยให้ท้ายกันอยู่เยี่ยงนี้สาวน้อยวาดกัดริมฝีปากและเผลอจ้องมองคุณอิ่มใจที่นั่งพับเพียบเป็นสง่าอยู่บนตั่งไม้สีดาพลางคิดว่าสักวันหนึ่งหล่อนก็จะเป็นอย่างคุณอิ่มใจแต่งตัวสวยๆนั่งเชิดหน้าชูคออยู่บนตั่งไม้สีดามีบ่าวไพร่มากมายไว้คอยรองมือรองเท้าถึงจะมีความเกลียดชิงชังต่อคุณอิ่มใจมากสักเพียงใดแต่สาวน้อยวาดก็ยังอยากเป็นเหมือนคุณอิ่มใจ เมื่อมนุษย์มีความเชื่อมั่นในความคิดของตนเองและก้าวเดินไปสู่จุดมุ่งหวังนั้นไม่แปรผันสักวันหนึ่งก็อาจบรรเลงเพลงฝันได้ด้วยน้ำมือของตัวเองสาวน้อยวาดคิดอย่างนั้นดวงตายังคงจ้องเขม็งยึดเอาคุณอิ่มเป็นแบบอย่างแต่ใช่ว่าจะยึดเอาเสียทุกสิ่งทุกอย่างทั้งความดีและความเลวสาวน้อยวาดมีสติปัญญาที่ดีพร้อมต้องกลั่นกรองเอาแต่สิ่งดีสิ่งที่ไม่ดีก็โยนคืนให้ไปแก่ลูกสาวทั้งสองคนของคุณอิ่มใจนั่นแหละไปพากันลงเรือนข้าไปไปเดี๋ยวนี้ยิ่งอยู่บนเรือนข้านานจะพานมาปล่อยตัวเสนียดจันไรไว้บนเรือนข้าเสียอีกคุณอิ่มใจตวาดแวดในตามีแววหมั่นไส้แกมยิ้มเยาะสาวน้อยวาดโกรธจัดนั่งพับเพียบก้มหน้าเม้มริมฝีปากแน่นอยู่เป็นนานแล้วจึงค่อยๆเงยใบหน้าขึ้นจ้องมองหน้าคุณอิ่มใจนิ่งแล้วสบถอยู่ในใจถ้านางวาดมันจะเป็นตัวเสนียดจันไรแล้วนางคุณอิ่มล่ะจะไม่เป็นแม่ตัวเสนียดจันไรเชียวหรือเผลอสบถอยู่ในใจหากแต่ริมฝีปากสิกับพลอย หมุบหมิบตามไปด้วยจึงทำให้คุณอิ่มใจรู้ว่ากำลังถูกเบ่าในเรือนแอบสบถเธอจึงตวาดแวดเสียงดังแหลมปรี๊ดราวเปรตวิงวอนขอร้องส่วนบุญอีวาดนั่นเองด่าข้าด้วยเหรอสาวน้อยวาดสะดุ้งโหยงครั้นตั้งสติขึ้นมาได้จึงเม้มริมฝีปากบดกันแน่นกำมือเมื่อมองสบตากับคุณอิ่มใจด้วยสายตาเคลือบรอยยิ้มโถคุณอิ่มเจ้าขาบ่าวมันก็แค่บ่าวคนหนึ่งจะกล้าหาญไปด่าทอคุณอิ่มได้หรือเจ้าคะแล้วแกล้งทอดเสียงอ่อนเสียงหวานหากแต่สายตาคู่นั้นของสาวน้อยวาดกับแวววับไปด้วยความร้อนเมื่อตวัดสายตาไปยังใบหน้าของคุณอิ่มใจอีกคุณอิ่มใจสะดุ้งความรู้สึกแปลกประหลาดพุ่งขึ้นกับใจทันทีโดยเฉพาะกับดวงตาคู่นั้นของสาวน้อยวาดมันช่างน่ากลัวมีอำนาจอะไรบางอย่างและที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นมันเหมือนกับมีการท้าทายอะไรบางอย่างอยู่กับดวงตาคู่นั้นด้วยอีวาดเอ็งจ้องมองหน้าข้าอย่างนี้เอ็งคิดที่จะแย่งผัวข้างั้นเหรอแล้วความหวาดระแวงอะไรในบางอย่าง มันก็ผุดขึ้นมากับใจของคุณอิ่มใจจนได้จนไม่สามารถที่จะเก็บซ่อนความรู้สึกอันหวาดระแวงได้อีกต่อไปเธอลุกพรวดขึ้นยืนเท้าสะเอวจ้องมองหน้าสาวน้อยวาดด้วยประกายตาเจิดจ้าอย่างเอาเรื่องก้มหน้าลงมองสาวน้อยวาดราวกับจะเชือดเนื้อเถือหนังสาวน้อยวาดให้จงได้สาวน้อยวาดสะอึกถ้อยคำเผ็ดร้อนที่ได้ยินทำให้ถึงแก่ต้องกลั้นลมหายใจอยู่เป็นชั่วระยะหนึ่งจริงอยู่ที่นางวาดคนนี้มันอยากมีชีวิตที่เหมือนกับคุณอิ่มใจแต่ก็ใช่ว่าจะปรารถนามีสามีคนเดียวกับคุณอิ่มใจไม่เพียงแค่ความสงสัยว่าคุณหลวงเรืองวุฒิอาจเป็นพ่อของเด็กหญิงจันทานางวาดก็ยังอดสังเวชสะอิดสะเอียนไม่ได้เป็นถึงคุณหลวงแต่กลับมารังแกผู้หญิงตัวเล็กๆซ้ำยังวิกลจริตเสียอีกอย่างนี้สินะที่เขาว่าเจ้าชู้ไม่เลือกที่เลือกทางแม้กับบ่าวในเรือนคนบ้าก็ยังไม่เว้นที่เลวร้ายไปกว่านั้นยังไม่รับผิดชอบชีวิตน้อยๆที่เกิดมาอีกเพียงคิดและสงสัยนางวาดก็ยังอยากจะกลั้นใจตายอยู่แล้วไม่น่าที่ต้องมาเกิดเป็นบ่าวเรือนคุณหลวงเรืองวุฒิเลยบ้านเรือนหรือก็ใหญ่โตซ้ำยังเป็นเรือนที่มีผู้พึ่งใบบุญบริวารมากโข แต่จะหาความสุขสักนิดก็ยังไม่ได้เลย ทุกคนมีแต่ความริษยาอาฆาตแค้น หวาดระแวงให้แก่กัน คุณอิ่มเจ้าขานางวาดคนนี้อ่ะมันไม่สิ้นไร้ไม้ตอกจนถึงกับแย่งคุณหลวงแก่ๆของคุณอิ่มดอกเจ้าค่ะ อย่างนางวาดคนนี้มันต้องเป็นพระยา แล้วก็พญาหนุ่มโสดที่ไม่มีเรือพ่วงหลายๆลำอย่างคุณหลวงเรืองวุฒิด้วยเจ้าค่ะ พูดกับคุณอิ่มใจจบ สาวน้อยวาดจึงหันหน้ามาทางเด็กหญิงจันทา แล้วจับมือให้ลุกขึ้นยืนหันมามองคุณอิ่มใจด้วยในตาคมคาย ทั้งมีแววฉลาดก่อนที่จะพากันก้าวลงกระไดเรือนไปด้วยท่าทาง อยากจะชวนระเบิดสงคราม ปล่อยให้คุณอิ่มใจต้องจิกตามองตามอย่างเจ็บใจ สองมือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าหากันให้รู้สึกเจ็บ แต่เจ็บกายก็ยังไม่เท่าเจ็บใจ เจ็บใจที่ถูกบ่าวในเรือน ย้อนยอกให้ทรวงระบมพอสาวน้อยวาดพาเด็กหญิงจันทราหายไปจากเรือน คุณอุ่นจิตกับคุณอารีก็พากันก้าวออกมาจากห้องนอนด้วยสีหน้าอันสะใจ <laughs> คุณแม่เจ้าขา คุณแม่ของอุ่นเก่งจังเลยเจ้าค่ะ คุณอุ่นจิตลอยหน้าลอยตาพูดกับมารดา แล้วโอบกอดร่างบางของมารดาไว้แน่นกับวงแขน คุณแม่ไม่ใช่ของพี่อุ่นคนเดียวหรอกนะ แต่เป็นคุณแม่ของอารีด้วย คุณอารีว่าพลางเดินตรงเข้ามากระชากแขนพี่สาวที่โอบกอดมารดาอยู่ให้หลุดออกจากเอวบาง และหล่อนก็สวมกอดแทนเสียเอง คุณอุ่นจิตจึงโกรธทำในตาขึงขังเข้าใส่หน้าคุณอารี ซ้ำปากก็ยังจะอ้าด่าทอน้องสาวเสียอีก แต่โชคดีที่คุณอิ่มใจทันเห็นและห้ามไว้เสียก่อน ยายอุ่น นี่มันอะไรกันน่ะ จะมาทะเลาะกันเองหรืออะไร คุณอิ่มใจปรามคุณอุ่นจิตจึงเสแสร้งแกล้งทำส่งเสียงหัวเราะ ทำหน้าเหมือนไม่มีสิ่งอันใดเกิดขึ้น แล้วประคับประคองร่างบางของมารดา ให้ก้าวกลับมานั่งที่ตั่งไม้สีดาตัวเดิม ปล่อยให้คุณอารีต้องยืนค้างอยู่คนเดียว ด้วยกิริยาท่าทางอันแสนงอน คุณอิ่มใจเห็นดังนั้น จึงร้องเรียกธิดาสาวคนเล็กให้เดินมานั่งกับเธอ ลูกสองคนของแม่เก่งกันเสียจริงๆเชียว เก่งเหมือนแม่ ว่าแต่ว่าไปแกล้งอะไรอีเด็กหน้าจันครึ่งดวงมากันล่ะคุณอิ่มใจถามบุตรสาวทั้งสองด้วยท่าทางสุดปลื้ม ลืมสิ้นแม้คำว่าคุณธรรม เวลานี้เธอรู้แต่ว่าเธอต้องเป็นฝ่ายชนะ และชนะแต่เพียงผู้เดียว เราสองคนก็ช่วยกันแกล้งอีนางหน้าจันครึ่งดวงสารพัดอย่างแหละเจ้าค่ะ แต่อุ่นก็ยังมีเรื่องให้คุณแม่ได้หัวเราะอีกด้วยนะเจ้าค่ะ คุณอุ่นจิตพูด ดวงตาประกายวาววับ ด้วยแววริษยาดุจเดียวกับดวงตาของคุณอิ่มใจ คุณอิ่มใจยิ้มหวาน หรี่ตามองบุตรสาวคนโตด้วยแววรักใคร่ มีกระไรก็ว่ามาสิจ้ายายอุ่น ถามด้วยกระแสเสียงอ่อนโยน อีนางหน้าจันครึ่งดวงอ่ะ มันอวดพวกเราสิเจ้าคะคุณแม่ ว่าคุณตาของมันเป็นพระยา ยังไม่ทันที่คุณอุ่นจิตจะได้ตอบ แต่คนที่อยากได้หน้าอย่างคุณอารีก็ชิงตอบไปซะก่อน คุณอุ่นจิตจึงนั่งหน้าเป็นม้าหมากรุกอย่างโกรธโกรธ คุณอิ่มใจเห็นจึงรีบยกมือขึ้นลูบศีรษะธิดาสาวคนโตแผ่วเบา ก่อนที่จะส่งเสียงหัวเราะขึ้นมาอย่างขบขัน อีบ้ากาหลงนั่นเหรอที่จะมีพ่อเป็นพญาและอีนางเด็กหน้าจันครึ่งดวงมีตาเป็นพญาข้าละอยากจะหัวเราะให้ฟันหักนักเชียวแหม หากจะรู้ก่อนสักนิดแม่จะเย้ยเสียให้อายจนมุดแผ่นดินหนีไปนักคุณอิ่มใจพูดไปก็ส่งเสียงหัวเราะไปพาให้ธิดาสาวทั้งสองต้องพลอยหัวเราะไปด้วย <laughs> คุณแม่เจ้าคะมันบ้าทั้งแม่ทั้งลูกใช่ไหมเจ้าคะคุณอารีถามคุณอิ่มใจจึงพยักหน้าแล้วนั่งหัวเราะต่อไปจนท้องคัดท้องแข็งจนต้องใช้มือทั้งสองข้างกุมอยู่ที่ท้องคุณแม่เจ้าขาคุณแม่เป็นกระไรไปหรือเจ้าคะ <laughs> ความตกใจคุณอุ่นจิตกับคุณอารีจึงช่วยกันเขย่าตัวมารดาและส่งเสียงเรียกอยู่ตลอดจนกระทั่งชื่นโผล่ขึ้นมาเห็นชื่นพลอยตกใจไปด้วยรีบตาลีตาเหลือกคลานเข่าเข้ามาหาคุณอิ่มใจในทันทีคุณอิ่มใจชะงักเหลือบไปแลเห็นเพลงยาวในมือของชื่นก็รู้ด้วยสัญชาตญาณว่าเป็นเพลงยาวของผู้ใดเธอจึงยิ่งแกล้งทำชักดิ้นชักงอให้ลูกๆสงสัยนางชื่นคุณแม่ของข้าเป็นกระไรไปก็ไม่รู้คุณอุ่นจิตหันหน้ามาถามชื่นชื่นส่ายหน้าไปมาแต่ครั้นศพในตาอันเปี่ยมไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมนานาประการของคุณอิ่มใจซ้ำคุณอิ่มใจก็ยังหรี่ตาให้อีกด้วยชื่นจึงแจ้งใจสงสัยว่าคุณอิ่มเธอจะปวดท้องขึ้นมาอีกแล้วล่ะเจ้าค่ะเอาแบบนี้ก็แล้วกันนะเจ้าค่ะคุณอุ่นกับคุณอาเรียไม่ต้องห่วงอะไรหรอกเจ้าค่ะประเดี๋ยวบ่าวจะพาคุณอิ่มเธอไปโรงพยาบาลเองพูดจบชื่นก็หันมาสบตากับคุณอิ่มใจที่ยังคงเสแสร้งแกล้งทำนอนบิดตัวไปมาราวกับเจ็บปวดจริงงั้นแกจะรีบพาคุณแม่ของข้าไปหาหมอก็ไปสินางชื่นยังนั่งเป็นนางกวักอยู่อีกคุณอุ่นจิตประชดชื่นจึงรีบพาคุณอิ่มใจก้าวลงกระไดเรือนไปโดยเร็วพอพาคุณอิ่มใจเดินมาจนไกลพ้นจากชายคาเรือนชื่นก็รีบส่งเพลงยาวให้แก่คุณอิ่มใจทันทีคุณอิ่มใจก้มหน้าอ่านเพลงยาวแล้วยิ้มหวานดวงตาคู่หวานฉ่ำมีร่องรอยมาดหมายไปถึงวิมานชั้นฟ้ายอดฝากเพลงยาวนี่กับเองมาเมื่อไหร่กันหรือนางชื่นคุณอิ่มใจถามนายยอดไม่ได้มาฝากเบาด้วยตัวเองหรอกเจ้าค่ะแต่มีคนอื่นมาฝากไว้อีกต่อหนึ่งและคุณอิ่มจะไปพบนายยอดตามนัดหมายไหมล่ะเจ้าคะชื่นถามอย่างห่วงใยคุณอิ่มใจเสียยิ้มไม่ตอบกระไรหากแต่ก้าวไปข้างหน้าโดยเร็วราวกับกลัวว่าผู้ที่นัดหมายจะหายตัวไปเสียเยี่ยงนั้นชื่นก็ได้แต่ถอนใจแรงๆแม้ใจไม่ปรารถนาเห็นคุณอิ่มใจต้องเป็นหญิงแพทย์สยาแต่ชื่นก็ไม่อาจห้ามใดๆต่อคุณอิ่มใจได้ต้องปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปตามเส้นพรหมลิขิตจันทร์ครึ่งดวงตอนที่สิบเก้าพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบหกวันเวลาช่างผ่านพ้นไปล่วงเลยยิ่งนักราวกับโลกกับดวงอาทิตย์จะแข่งขันกันหมุนเวียนเปลี่ยนไปมากันอย่างไม่หยุดหย่อนจากเด็กหญิงจันทราได้เติบโตเป็นสาวน้อยจันทราที่มีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเต็มและส่วนวาดก็มีอายุเพิ่มขึ้นเป็นสาวใหญ่เต็มตัวด้วยอายุที่ สามสิบเอ็ด ปีเต็ม แต่วาดก็ยังไม่แต่งงานกับใคร เพราะวาดเลือก วาดอยากมีผู้ชายที่ดีพร้อม มียศถาบรรดาศักดิ์ไว้เชิดหน้าชูตา ให้แก่วาดกับยายเยื่อ เมื่อยังหาสิ่งที่วาดปรารถนาไม่ได้ วาดก็จะอยู่บนคานทองไปจนวันตาย บ่ายวันนี้หลังจากที่วาดได้ขึ้นไปทำงานบนเรือนใหญ่ วาดยังถูกคุณหญิงอิ่มใจกระแนะกระแหนเรื่องคู่ครอง ทั้งที่คุณหญิงอิ่มใจก็ได้เป็นคุณหญิงสมใจ ด้วยคุณหลวงเรืองวุฒิได้เลื่อนยศขึ้นเป็นพระยา แต่ความริษยาที่คุณหญิงอิ่มใจมีให้แก่บ่าวในเรือนเยี่ยงวาด ก็ใช่จะเจือจางไป กลับเพิ่มความริษยาเกลียดชิงชังมากยิ่งขึ้น คุณหญิงอิ่มใจเกลียดวาดด้วยหลายๆประการ ประการแรกวาดเป็นพวกเดียวกับกาหลง ศัตรูหัวใจเบอร์หนึ่งของคุณหญิงอิ่มใจ ประการที่สองคุณหญิงอิ่มใจหวาดระแวง กลัวว่าจะแย่งคุณพระเรืองวุฒิจากเธอมาครอง คุณหญิงอิ่มใจกลัวก็เพราะวาดมักพูดให้เธอต้องหวั่นอยู่เป็นบ่อยๆ หากลางทีวาดมองหาพระยาที่อื่นไม่ได้แล้ว ก็อาจจะหันมามองหาพระยาใกล้ๆตัวนี่แหละ และนี่ก็คือสาเหตุสำคัญที่ทำให้คุณหญิงอิ่มใจต้องร้อนรนในหัวใจอยู่ตลอดเวลา ในบ่ายวันนี้สิ วาดกลับต้องเป็นฝ่ายร้อนรนใจเสียเอง เพราะถูกคุณหญิงกระแหนะกระหนหนักยิ่งกว่าทุกๆวัน วาดเดินหน้าตูมกลับมายังเรือนยายเยื่อ แดดร้อนเปรี้ยงปร้าง อากาศร้อนๆ วาดพอทนได้แต่วาจาเสียดสีของคุณหญิงอิ่มใจนี่สิ มันเจ็บยิ่งกว่าอะไร ไหนจะฝีปากนางชื่น นางพิษก็ใช่ย่อย แบบนายว่าขี้ข้าพลอยนั่นเอง ดำกับก้อนนั่งดูดยาอยู่ท้ายเรือน ใบหน้าของทั้งสอง คล้ามกล้านแดดลมและงานหนัก และเขม็งมอง เมื่อเห็นวาดเดิน โอ้โห ไอ้ดำ กูคิดว่านางฟ้าที่ไหนกันวะ ที่มาเดินที่แท้ก็นางวาดนี่เอง ไอ้ก้อนพูดพลางทำท่าแลบลิ้นเลียปากตัวเอง ไอ้ดำจึงยกเท้ายันโครมเข้าให้ ไอ้ก้อน เอ็งลืมคำของคุณเทพไปแล้วเหรอ หากจะเจ้าชู้ ชีกอก็ให้ไปเจ้าชู้ที่เรือนอื่น อย่ามาทำเจ้าชู้ที่เรือนพระยาเรืองวุฒิเชียว ไอ้ดำปราม แต่ดวงตาก็ยังอดที่จะหวานฉ่ำขณะที่แอบมองวาดเดินมาคนเดียวไม่ได้ กูก็ไม่ได้เจ้าชู้อะไรนี่หว่า แค่ชมว่านางวาดมันสวย อีตอนที่มันเป็นเด็กอะกูยังไม่อยากเล่นกับมันเลย มันชวนเล่นขายของอย่างนั้น ชวนเล่นแม่งูอย่างนั้น กูละเบื่อ คิดไม่ถึงเลยว่ามันโตเป็นสาวแล้วจะสวย รู้เยี่ยงนี้กูเล่นกับมันแต่ตอนเป็นเด็กซะ ก็ดีหรอก จะได้ฉวยโอกาสจับเนื้อต้องตัวมัน ไอ้ปากหมา มึงจะจับเนื้อต้องตัวใครกันวะ วาดแวดเข้าใส่ทันควัน เหมือนสุนัขจนตอกที่พร้อมกัดได้ทุกคนที่ขวางหูขวางตา ยิ่งลมเสียมาจากคุณหญิงอิ่มใจ และนี่ยังจะมาลมเสียกับบ่าวหนุ่มๆในเรือนเดียวกันเสียอีก ว่าใครกันหรือคนสวยปากหมาน่ะ ก้อนยังไม่วายปากดี ถึงตัวจะดำเป็นดิน แต่หัวใจที่มอบให้แก่วาดมันขาวสะอาดบริสุทธิ์ ดุจดั่งดอกบัวขาวกลางลำคลอง กูก็ด่ามึงสิอีก้อน วาดตวาดแวด แล้วสะบัดหน้าพลึดก่อนเดินจากไปจนปลายสบายสวัยแทบไปโดนปลายจมูกของก้อนก้อนจึงทำท่าสูดดมกลิ่นอายสาวจากวาดไปตามปลายสบายจนดำต้องเกิดความหมั่นไส้ขึ้นมาอีกคราอีบ้าเอ้ยถูกด่าจนขนาดนี้แล้วยังมีหน้าทะเล้นอยู่อีกดำว่าเขาให้ก้อนยิ้มจนเห็นฟันดำๆโบราณว่าผู้หญิงด่าผู้หญิงรักนะเว้ยก้อนยังคงเข้าข้างตัวเองอีกเหมือนเคยดำก็เลยได้แต่ถอนใจเมื่อเพื่อนจะบ้ารักก็ปล่อยให้บ้าไปเขาจึงนั่งดูดยาต่อไปอีกเพราะงานทำสวนยังมีรออยู่อีกมากมายทั้งปลูกต้นกล้วยทั้งหาตัดกล้วยที่แก่จนเปลือกออกสีเหลืองๆแล้วตัดไปให้ยายเยื่อทำกล้วยบดชีไว้ใส่บาตรตอนเช้าวันรุ่งขึ้นวาดยังคงเดินหน้าตูมมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงเรือนแล้วจึงก้าวเท้าขึ้นกระไดเรือนอย่างหนักๆจนเรือนแทบสั่นยายเยื่อที่นั่งตำหมากจึงหันขวับมองวาดด้วยแววตาอันไม่พอใจอีวาดนี่เองไปกินลังแตนที่ไหนมาหรือวะหน้าตาของเองอ่ะมันถึงได้ผิดมนุษย์มนาเขายายเยื่อกระแทกเสียงถามวาดทิ้งกายลงนั่งข้างๆมองยายเยื่อด้วยแววโศกยายฉันน่ะไม่ได้ไปกินลังแตนที่ใดมาหรอก แต่ที่หน้าตาของฉันมันเป็นเยี่ยงนี้ก็เพราะอีนางคุณหญิงอิ่มดอกมันทำให้ฉันต้องเป็นเยี่ยงนี้วาดบอกเสียงเข้มเครียดแค้นเกลียดชิงชังทั้งที่รู้ว่าทุกสิ่งมันคือกิเลสแห่งความชั่วร้ายแต่เพราะหัวใจนางวาดคนนี้มันไม่ใช่พระอิฐพระปูนนี่นาจะได้มานั่งทนนอนทนกับวาจาอันเสียดสีอย่างไม่ลดละ และทุกครั้งที่พบหน้ากันยายเยื่อสะดุ้งโหยง มองหน้าวาดอย่างไม่เชื่อหูและสายตาของตัวเองคิดไม่ถึงว่าวาดจะกล้าใช้วาจาอันรุนแรงต่อคุณหญิงอิ่มใจได้มากมายถึงเพียงนี้ถึงจะเป็นเบื้องหลังก็เถิดท่านเป็นเจ้าขุนมูลนายไม่สมควรที่บ่าวอย่างวาดจะตีเสมอเทียมท่านและด่าทอท่านได้ถึงเพียงนี้เมื่อตั้งสติขึ้นมาได้ยายเยื่อจึงหยุดมือที่ตำหมากอยู่แล้วจ้องมองวาดด้วยแววตาขุ่นๆอีวาดเองนี่มันช่างไม่รู้ที่สูงที่ต่ำใช่บ้างเลยนะทำไมถึงไปพูดถึงคุณหญิงอิ่มเธอเยี่ยงนั้นไม่กลัวนรกมันจะกินกระบาลเองบ้างหรือไร วาดหัวเราะเสียงเข้มแล้วหยุดมองยายเยื่อนิดหนึ่งก่อนพูดกระไรขึ้นมายายแล้วทีอีนางคุณหญิงอิ่มมันด่าว่าฉันล่ะด่าว่าฉันทั้งที่ฉันไม่มีความผิดกระไรทำไมยายไม่ไปเตือนมันบ้างล่ะว่านรกจะกินหัวกระบาลมันน่ะ วาดเน้นเสียงนิดๆดวงตาเป็นประกายกล้าสะท้อนความรู้สึกชิงชังที่มีต่อคุณหญิงอิ่มใจไว้จนเต็มล้นดวงตาจนยายเยื่อรู้สึกคุณหญิงอิ่มเธอไปด่าว่ากระไรเองนางวาดมันก็ด่าว่าฉันเป็นอีพวกขึ้นคานสิยายแล้วชาตินี้ฉันก็ไม่มีวาสนามีผัวเป็นพญาอย่างมันอีกด้วยฉันละเจ็บใจนักคอยดูนะยายสักวันหนึ่งอ่ะฉันจะต้องหาผัวพญามาให้ได้มาอวดอีนางคุณหญิงอิ่มมันและผัวของฉันต้องดีกว่าผัวมัน ไม่เจ้าชู้หลายเมีย และต้องรู้จักรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองกระทำอีกด้วย วาดไม่ฟ้องเพียงอย่างเดียว แต่ยังกระทบไปถึงพระยาเรืองวุฒิ กระทบไปถึงสิ่งที่วาดคลางแคลงใจมาช้านาน นับแต่ที่วาดยังเป็นเด็กหัวจุก จวบจนกระทั่งวาดเติบโตเป็นสาวรุ่น และเป็นสาวเต็มตัวในวัยสามสิบเอ็ดนี่แหละ